คือการพัฒนาประเทศไม่หมุนขึ้นก็หมุนลงอ่ะอันเนี้ยหมุนลงอยู่ แล้วไอเหตุผลเหล่านี้ทั้งหมดอ่ะ มันมาจากว่าค่าเงินบาทคุณแข็งมาก แล้วก็ค่าเงินบาทแข็งก็เป็นเพราะว่า มีการศึกษาแล้วนะคุณเพิ่มปริมาณเงินน้อยมาก ของเราไปเรียกชาวนาให้พัฒนาเทคโนโลยี เขาบอกว่าทุกวันไม่มีจะกินอยู่แล้วอ่ะจะพัฒนาอย่างไง การการความความเชื่อมั่นนะ ประเทศคุณต้องมีอนาคต คนจะกลับมาเชื่อมั่นคุณรวมทั้งคนในชาติคุณด้วยนะ ประเทศต้องมีอนาคต ประธานาธิบดีอเมริกาเขาเรียกว่าให้ไป ไปจูบแหวนเขาทำตัวเขาเองเหมือนพระเจ้าอย่างเงี้ย พวกนี้ต้องคลานเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เพื่อไป ขอให้เขา ไม่เก็บภาษีมากนัก เป็นแนวความคิดเรื่องปัจเจกนิยมอ่ะ เห็นกับตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ แต่นี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยของไทยเนี่ย ก็มีกรอบคิดอยู่หลายอันตอนนี้รัฐบาลส่งไปแล้วว่าจะลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐเนี่ยเข้าใจว่าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสินค้ายังจะปกป้องอยู่ อีกสิบ ประเทศยากจนไม่ควร ไม่ควรมีมาตรการ เอ่อปกป้อง เพราะว่ามันคุณยากจนนะฮะ ผมต้องเรียนว่าเราไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยนะ เราไม่มีเลย ไม่ว่าอำนาจต่อรองทางการเมืองเป็นจุดยุทธศาสตร์ ของโลกหรืออำนาจอะไรไม่มีเลย เออแล้วคุณจะทำไงถ้าคุณไปเจรจาครึ่งครึ่งกลางๆแล้วคุณก็บอกอยากได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนฟิลิปปินส์เหมือนอินโดนีเซีย หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเวียดนามที่ปัจจุบันคุณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะได้ไหม แต่สิ่งที่มันเสียไปก็คือโอกาส ในการที่ต่างประเทศมาลงทุน โอกาสในการขายสินค้าคุณก็จะหายไปด้วย จริงๆแล้วประเทศเล็กๆอย่างไทยนะควรเปิดตลาด สินค้านำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ทุกๆชาติของโลกเลย เพราะว่าประชาชนคุณน่ะจะได้ของที่ถูกที่สุดดีที่สุด ของโลกมาใช้ใช่ไหม แล้วคุณก็ผลิตของไม่กี่อย่างไปขาย คือคือที่เราคิดเรื่องพวกนี้ เราคิดเรามองแต่ตัวเองไง เราคิดว่าเราต่อรองได้เรามี พลังอำนาจไหมไม่ใช่ แล้วคนที่เป็นรัฐบาลทั้งหลายคิดว่าโอ้อย่างนี้ เลือกตั้งใหม่แล้วคนจะกลับมาเลือกเขาเขาจะเลือกทำไมเขา เขายากจนลงรายได้ก็ ลดลงแล้วประเทศไม่เจริญเติบโตมา กว่าสิบปีแล้วนะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดบทสัมภาษณ์ดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ครับ อาจารย์ครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเรากำลังเผชิญไม่ว่าจะเป็นภาษีทรัมป์หรือว่าการท่องเที่ยวก็ หายไปหุ้นก็ไม่ขึ้น ตรงนี้ มันวิกฤตมันมากไปหมดนะครับอาจารย์แบบอาจารย์ประเมินมันได้ไหมครับว่า สถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้มันวิกฤตขนาดไหนครับ
คือ ท่องเที่ยว ก็มีบอกว่านักท่องเที่ยวจีนลดลงไปเยอะ ไปเที่ยวเวียดนามและเที่ยวที่อื่นๆมากขึ้น เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามี คนมีชื่อเสียงของเมืองจีนที่เป็นดารา ถูกหลอกเข้ามาโดยพวกจีนเทา แล้วก็จับตัวไป เป็นตัวประกันนะฮะ ตามชายแดนพม่าก็ดีชายแดนบางประเทศก็ดี อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมดูว่าเรื่องของการท่องเที่ยวที่ลดลงไปเนี่ย เนื่องจากค่าเงินเราแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเยอะ เทียบ สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินเราแข็งกว่าเงินเวียดนาม ไป หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะนั้นถ้า คนจีนจะมาเที่ยวเนี่ย สมมติว่าเอาเงินจีนมาแลกเงินไทยได้ได้ร้อยร้อยร้อยหน่วย จะแลกเงินเวียดนามได้หนึ่งร้อยหกสิบหน่วย ทั้งที่เดิมเนี่ยมัน เท่าๆกัน นะฮะอย่างนี้เป็นต้น ก็ ก็เป็นปัญหานี้ปัญหาต่อมาคือปัญหาของ อเมริกาเปลี่ยนนโยบายไป เดิมอเมริกาเนี่ยเขา พยายามส่งเสริมการค้าเสรี เขาเป็นผู้นำมากๆเลยในการตั้งองค์กรการค้าโลก ตั้ง ตั้ง องค์กรทางด้าน การเมืองระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาติตั้งธนาคารโลกตั้ง ไอ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยนะเพื่อดูแล ปัญหา ไอ เอ็ม เอฟ นี่ดูแลปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเฉียบพลัน ธนาคารโลกก็ดูแลเรื่องของการพัฒนาชาติ จะเอาเงินราคาถูกมาให้สร้างเขื่อนสร้างถนนสร้างอะไรเงี้ยในประเทศที่ยากจนสมัยก่อนๆนั้น อันนี้อเมริกาก็เปลี่ยนไป ใช้เรื่องของ การขึ้นภาษีนำเข้า เพื่อให้ ตัวเองเนี่ยหนึ่งก็คือ ได้เงินจากการเก็บภาษีของของที่ส่งเข้าไปในอเมริกา อันนี้ประธานาธิบดีคุณทรัมป์ปัจจุบันก็บอกเพื่อชดเชยการขาดดุล ที่เขาต้องดูแลคนในประเทศ อันที่สองเขาก็จะพยายามดึง บริษัทต่างๆเข้าไป เปิดในอเมริกา จะได้ไม่เสียภาษีนำเข้า นะฮะ ก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแนวความคิดนี้ไม่ใช่แนวความคิดใหม่นะฮะ สมัย ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เยอรมนีอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย ก็ทำทำนองนี้เลย คือขึ้นภาษีนำเข้าของสินค้าต่างๆเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เพื่อให้ของน่าดูแพง สำหรับคนเยอรมัน แล้วถ้าบริษัทเหล่านั้นมาตั้งในเยอรมันมันก็จะไม่เสียภาษีอย่างเงี้ย เขาคิดว่าจะสามารถ ดึงอุตสาหกรรมในประเทศ รอบๆเนี่ย เข้ามาใน ในเยอรมันได้ แนวความคิดนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นแนวความคิดเรื่องปัจเจกนิยมอ่ะ เห็นกับตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะฮะเพื่อทำเรื่องนี้ แต่นี้ก็มี ประเทศที่โดนภาษีเนี่ยก็มี สองส่วนใหญ่ๆประเทศอย่างใหญ่ๆอย่างเช่นกลุ่มยุโรปเขา ก็ไม่เจรจานะ เขาไม่เจรจาเพราะว่าเขาใหญ่พอที่จะ ขึ้นภาษีตอบโต้นะ เช่นเดียวกับเม็กซิโกแคนาดา ซึ่งความจริงมีสัญญาเขตการค้าเสรีสามประเทศ แคนาดาสหรัฐเม็กซิโกอยู่ อันนี้ก็คุณทรัมป์ก็ไปเก็บภาษีเป็นเรื่องๆไป ตามที่ตัวเอง สนใจว่าจะให้อุตสาหกรรมไหนเนี่ย มันมาเกิดใน ในสหรัฐอเมริกา มีประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีนที่ใหญ่พอที่จะไม่ยอมไป เขาเรียกว่า ประธานาธิบดีอเมริกาเขาเรียกว่าให้ไป ไปจูบแหวนเขาจูบ อะไรเนี่ยเขานะฮะ ทำตัวเขาเองเหมือนพระเจ้าอย่างเงี้ย พวกนี้ต้องคลานเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อไป ขอให้เขา ไม่เก็บภาษีมากนัก แต่นี้ก็มีสองลักษณะ อย่างประเทศจีนเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูง ความจริงแล้วเทคโนโลยีของจีนก็ก้าวหน้า กว่าอเมริกาหลายเรื่องแล้ว นะ ผลิตอาวุธก็บางบางส่วนก็ก้าวหน้าแล้ว อย่างเช่นที่เกิดในสงครามอินเดียปากีสถาน ใช่ไหมเครื่องบินจีนนี่ราคาประมาณ หนึ่งในห้าของเครื่องบินอินเดียที่ซื้อมาจากฝรั่งเศส แต่แต่มีประสิทธิภาพสูงกว่านะ ยิงเครื่องบินฝรั่งเอ่อของอินเดียจากฝรั่งเศสนะ ตกไปเลยสองลำเงี้ยเป็นต้นแต่นี้เทคโนโลยีทางด้าน ด้านไอทีเขาก็ก้าวหน้าเทคโนโลยีทางด้าน การ สร้างเส้นทางเนี่ย ไฟฟ้า รถไฟรถไฟความเร็วสูงสะพาน ถนนเงี้ย ก้าวหน้าไปเยอะ ดังนั้น เขาก็คงไม่ได้กลัวเท่าไหร่ คือถ้าขายอเมริกาไม่ได้ก็มาขายที่อื่น แต่นี่พอมามีปัญหานี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนนโยบายตรงกันข้าม คิดแบบสมัยเยอรมันสมัยอดอล์ฟฮิตเลอร์ เขาก็ คิดว่าเขาจะได้ ได้กำไร จากผู้ส่งสินค้าไปขายเขา โดยเพิ่มภาษีมากขึ้น นะ แล้วก็ถ้าไม่อยากเสียภาษีก็ไปผลิตในประเทศเขา นะ แต่นี้ก็มีข้อโต้แย้งเยอะแยะว่าอเมริกาไม่เหมาะที่จะผลิตหรอกเพราะค่าแรงแพงมาก แล้วก็ความสามารถก็ ไม่เพียงพออะไรเงี้ยนะครับแต่นี่เขายังไม่เห็นคือยังไม่มีบริษัทไหน ย้ายกลับไปเป็นเพราะด้วยภาษีทรัมป์อันนี้เลย แล้วถ้าย้ายกลับไปจริงต้องใช้เวลา สร้างโรงงานสร้างอะไรต่างๆอีกตั้ง ตั้งหลายปี นะฮะแล้วต้นทุนจะสู้ได้ไหม นี่ก็เป็นอันแต่นี้ประเทศเล็กๆอย่างอาเซียนก็ดี ก็ ไม่มีอำนาจต่อรอง แต่นี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยของไทยเนี่ย ก็มีกรอบคิดอยู่หลายอันตอนนี้รัฐบาลส่งมาแล้วนะฮะว่าจะลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐเนี่ยเข้าใจว่าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสินค้ายังจะปกป้องอยู่ อีกสิบ แล้วก็ไปเจรจาขอให้ เขาได้กรุณาลดภาษีให้ เข้าใจว่าใกล้ๆเวียดนามอะไรเงี้ยนะ แต่นี้ ผมต้องเรียนว่าเราไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยนะ เราไม่มีเลย ไม่ว่าอำนาจต่อรองทางการเมืองเป็นจุดยุทธศาสตร์ ของโลกหรืออำนาจอะไรไม่มีเลย เพราะเราเป็นฝ่ายเสนอเขาพิจารณา นะครับเราไม่เหมือนจีนที่มีอำนาจ มีเทคโนโลยีจริงมีความก้าวหน้าจริง จีนก็รวยจริงแล้วจีนก็เป็นผู้ผลิตเอง แล้วผลิตถ้าขายไม่ได้ก็ขายคนจีนเนี่ยแหละ อ่า พันพันสามพันสี่ร้อยล้านคนเนี่ย ทุกคนรวยหมดเดี๋ยวนี้คนจีนโดยเฉลี่ยรวยกว่าคนไทยละ นะค่าแรงขั้นต่ำของจีนก็ห้าหกร้อยบาทเทียบเป็นบาทเนี่ยนะ นั่นขั้นต่ำนะเพราะนั้นพอมาถึงตรงนี้ก็เห็นชัดเจนว่า เออแล้วคุณจะทำไงถ้าคุณไปเจรจาครึ่งครึ่งกลางๆแล้วคุณก็บอกอยากได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนฟิลิปปินส์เหมือนอินโดนีเซีย หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเวียดนามที่ปัจจุบันคุณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะได้ไหม คุณจะได้ไหมซึ่งแน่นอนนะว่าวันนี้เขาไม่ให้คุณก็เจรจาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่สิ่งที่มันเสียไปก็คือโอกาส ในการที่ต่างประเทศมาลงทุน โอกาสในการขายสินค้าคุณก็จะหายไปด้วย สมมติว่าเราเสียภาษีสมมติสินค้าชนิดเดียวกับเวียดนามหรืออินโดนะ แต่เราเสีย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วสองชาตินั้นเสีย สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผู้นำเข้าสหรัฐจะหันไปซื้อจากนั่นหมดเลยนะ คือของเราจะขายไม่ได้เลยนะมันไม่ใช่เป็นสัดส่วนนะ ไม่ใช่ว่าเราเราก็จะขายลดไปตามสัดส่วนมันไม่ใช่ นะมีหนำซ้ำคนที่ผลิตของชนิดนั้นๆเนี่ยก็จะย้ายฐานการผลิตด้วย นะครับ คือมันผลิตของเหมือนกันอ่ะถ้าออกจากพื้นที่ตรงนี้เสีย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ออกจากพื้นที่ใกล้ๆกัน แค่เดินข้ามไปเนี่ย เสีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะอยู่คุณทำไมอ่ะใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นปัญหา หนึ่งที่ที่ต้องคิด ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า ตอนนี้เราแฮงอยู่ เราแฮงอยู่หลายประเทศก็ผ่านไปหลาย หลายประเทศแล้วในกลุ่มอาเซียน จะต้องตัดสินใจให้ดีๆแต่นี้ก็มีการมีปัญหาเรื่องสินค้าเกษตรบางชนิด ความจริงสินค้าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเราส่งออกนะ เราไม่ต้องปกป้องนะฮะ เราไม่ต้องปกป้องเหมือนเราเหมือนเราขาย ขายของอยู่ หน้าบ้านเราในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย เราไม่ต้องปกป้องเพราะเราต้องส่งออกต้อง ต้องแข่งขันได้เนี่ยนะก็มีสินค้าอยู่ไม่กี่ตัว แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งต้นทุนสูง แล้วยังเปราะบางอยู่ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยเสนอไปแล้วนะฮะในสื่อว่าเอางี้ก็แล้วกัน สมมติว่า ถ้าเรายังอยากปกป้องอยู่ สักพักหนึ่ง เราก็ไปเจรจาต่อรองบอก เอาภาษีศูนย์หมด แต่ว่ารัฐบาลจะเอางบประมาณเนี่ย มาช่วยคนที่ยังมีปัญหาอยู่ มีปัญหาก็มีเรื่องของการเลี้ยง มีเนื้อสุกรเนื้อไก่ เนื้องัว ข้าวโพด อย่างเงี้ยฮะ อยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็มี เอส เอ็ม อี นะ เอส เอ็ม อี มีปัญหาด้านอื่นคือมีปัญหาคือต้นทุนการผลิตแพง นะฮะก็มีปัญหานี้ผมก็ชดเชยไป แต่นี้เอาชดเชยจากงบประมาณไม่พอก็ไปเก็บภาษีจากผู้ส่งออกที่ส่งออกได้ ลงมาสักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไปชดเชย ในลักษณะจะดีกว่าที่จะปกป้องบอกเฮ้ยผมเปิดแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสินค้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องคุ้มครอง แต่พอคุ้มครองปุ๊บคุณก็โดน คุณเจรจาสามสิบหกคุณก็อาจจะลดเหลือสามสิบ สามสิบคุณก็ยังแพงกว่าเพื่อนบ้านอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วสู้สู้คุณเอาเอาเอาเท่าเท่าเพื่อนบ้าน ใช่ไหมผู้ส่งออกทั้งหลาย ก็จะได้ขายได้ คือถ้าภาษีต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะขายไม่ได้ทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าขายขายได้ตามสัดส่วนนะไม่ใช่นะ แล้วคุณก็ขอเงินจากผู้ส่งออกนิดหน่อยมาช่วยคนเหล่านี้ ถ้าเป็นเป็นผมเป็นผู้ส่งออกก็เอาคือถ้าผมโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมขายอะไรไม่ได้เลยผมต้องปิดโรงงาน หรือผมโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเท่าเวียดนาม แล้วผมขายได้ ผมก็ยินดีให้คุณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่าแล้วก็ไปดูแล มากกว่า มากกว่าประเทศยากจนไม่ควร ไม่ควรมีมาตรการ เอ่อปกป้อง เพราะว่ามันคุณยากจนนะฮะ แต่นี้พอพอไปอย่างเงี้ยนานๆมันก็จะทำให้ แต่ละคนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นปรับเปลี่ยนอาชีพใช่ไหม อย่างสินค้าพวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเพราะอาหารสัตว์แพง ใช่ไหม แล้วก็แพงเพราะว่ามีการปกป้อง อย่างเงี้ยนะก็ คุณก็แก้ไขสิ ขนาด อาหารไอ้สินค้าเนื้อสัตว์ทั้งหลายเขาเขาลงเรือส่งมาถึงบ้านคุณเนี่ยมันยังถูกกว่าที่คุณทำเลยใช่ไหมอย่างเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ ที่คิดแล้วดูน่าแปลกนะว่าครอบครัวที่ยากจน ทำของที่สู้ไม่ได้ แล้วพยายามปกป้อง แล้วก็ไปไปดึง ลูกๆที่ ส่งไปเรียนหนังสือทำสินค้าอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ย มาไม่ ต้องเสียภาษีแพงอ่ะ แล้วมันจะสู้ไม่ได้ทั้งประเทศอ่ะ อันนี้ก็ฝากกระทรวงการคลังให้คิดใหม่คือคือที่เราคิดเรื่องพวกนี้ เราคิดเรามองแต่ตัวเองอ่ะ เรานึกว่าเราเป็นประเทศใหญ่เหมือนกันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนั่นเหมือนกันใช่ไหมเราคิดว่าเราต่อรองได้เรามี พลังอำนาจไหมไม่ใช่ คุณไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านคุณเปิดร้านขายของเล็กๆอยู่หน้าหมู่บ้าน เหมือนเวียดนาม เหมือนอินโดร้านร้านอินโดนีเซียใหญ่กว่าร้านคุณเลยนะไอ้หน้าหมู่บ้านเนี่ยนะฮะก็ ฝากกรอบคิดอันนี้ไว้ไม่งั้นมันจะเสียเวลาอีกนานแล้วประเทศไม่เจริญเติบโตอีกนาน แล้วคนที่เป็นรัฐบาลทั้งหลายคิดว่าโอ้อย่างนี้ เลือกตั้งใหม่แล้วคนจะกลับมาเลือกเขาเขาจะเลือกทำไมเขา เขายากจนลงรายได้ก็ลดลงแล้วประเทศไม่เจริญเติบโตมา กว่าสิบปีแล้วนะ แต่ไม่เจริญเติบโตนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะ ไม่เจริญเติบโตอันเนื่องมาจากว่า ราคาของเราแพงขึ้นเรื่อยๆ เทียบกับเมื่อกี้พูดไปหนนึงแล้วก็เทียบกับเวียดนามเนี่ย สิบปีผ่านมานะ ราคาของเราแพงขึ้น หนึ่งจุดหก เท่าอ่ะ นี่พูดเทียบกับอินเดียยิ่งน่าตกใจสิบปีผ่านมาเนี่ยราคาของเราแพงขึ้น สองจุดหก เท่า <laughs> หมายความว่าเงินเงินรูปีอินเดียเคยแลกหนึ่งรูปี แลกได้หนึ่งบาทนะ เดี๋ยวนี้หนึ่งบาทแลกได้ สองจุดหก รูปีเลย ไม่ไม่ใช่เขาไม่ฉลาดนะเราไม่ฉลาดต่างหาก คุณโมดี้อ่ะฉลาดเราไม่ เป็นเพราะในในประเทศใดๆเนี่ย ผู้ผลิตอ่ะเกษตรกรคนยากคนจนเขาไม่รู้ว่าฮะเราขายของเป็นอะไร แต่เขาอยากเห็นว่ามันแลกเงินท้องถิ่นได้เยอะๆเมื่อสิบปีที่แล้ว เงินหนึ่งหนึ่งรูปีแลกบาทหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวนี้รูปีลดค่าไปอ่ะ สองจุดหก เท่าก็หมายว่าเวลาเขาได้ดอลลาร์มาเขาจะได้รูปีน่ะ ได้เยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะของเราแลกเท่าเก่าอ่ะเราจะสู้เขาได้ยังไงนี่คือเหตุฮะ ที่ข้าว เหลือเกวียนละห้าหกพันบาท เป็นเพราะว่า ขายในรูปดอลลาร์ซึ่งราคาเดิมเป็นเพราะมันขายในตลาดแข่งขันใช่ไหม มันแลกเงินบาทได้น้อยลงไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะนั้นผู้ส่งออกเขาก็กดลงมาที่โรงสีที่อะไรตามสัดส่วนของการเรียกว่าการเอาเปรียบกันนะนะอยู่แล้วข้าวมันเหลือห้าหกพันบาท แต่ข้าวอินเดียน่ะราคามันจะสูงขึ้นเยอะเลยนะเพราะแลกเงินท้องถิ่นน่ะ ได้ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบเงินไทยอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาอะไรต่างๆมากมาย ของเราไปเรียกชาวนาให้พัฒนาเทคโนโลยี เขาบอกว่าทุกวันไม่มีจะกินอยู่แล้วอ่ะจะพัฒนาอย่างไร ใช่ไหมคือการพัฒนาภาษาอังกฤษนิดหนึ่งด้าน supply side อ่ะ คือรู้สึกสภาพัฒน์แบงก์ชาติแล้วก็กระทรวงการคลัง เวลาพูดปัญหาของชาติไปพูดด้าน supply side ก็ไปพูดว่าประชาชนแก่ นะ เอ่อเทคโนโลยีเราแย่ไม่พัฒนาใช่ไหมเราเราก็ ของเราก็เก่าๆไม่ทันสมัย เหตุผลก็คือคุณอ่ะ ค่าเงินแข็ง คุณขายของไม่ได้คุณไม่ได้กำไร คุณก็ไม่มีเงินมาสร้างอะไรใหม่ๆหรอก ไม่มีเงินมาซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆมีหนำซ้ำภาษี ที่ถูกรัฐบาลเก็บไปอ่ะ รัฐบาลก็ได้ภาษีน้อย รัฐบาลจะไปทำอะไรก็ไม่มีตังค์ นี่เป็นเรื่องของวัฏจักรของเรียกว่าหมุนลงไปใต้ดิน ใช่ไหมคือการพัฒนาประเทศไม่หมุนขึ้นก็หมุนลงอ่ะอันเนี้ยหมุนลงอยู่ ใช่ไหม แล้วไอเหตุผลเหล่านี้ทั้งหมดอ่ะ มันมาจากว่าค่าเงินบาทคุณแข็ง มาก แล้วก็ค่าเงินบาทแข็งก็เป็นเพราะว่า มีการศึกษาแล้วนะคุณเพิ่มปริมาณเงินน้อยมาก นะ แล้วก็ เทียบกับจีนนะสิบปีที่ผ่านมา ไอ้แบงค์แบงค์ของจีน ในรูปดิจิทัลนะ จีนอ่ะ ปริมาณเงินเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินในระบบเศรษฐกิจเข้าเหมือน เหมือนดูแลบ่อน้ำเนี่ย ไอ้เงินก็คือปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะบ่อมันก็ขยายขึ้นน้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม ของเราเพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองฮะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อปริมาณเงินเพิ่มน้อยใช่ไหม มันก็ทำให้เงินเฟ้อลงไง อ่าของต้องลงราคา นะ แต่นี้ไอ้ไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ย มันเท่ากับ ราคาของของเราหารด้วยราคาของของโลกนะ แต่นี้ถ้าราคาอัตราแลกเปลี่ยนอ่ะ E เนี่ยเท่ากับ P ของเราหารด้วย P ของโลกอ่ะ พูดง่ายๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวข้างบนเนี่ย price ของของเราเนี่ยมันเพิ่มช้าเพราะเพิ่มปริมาณเงินน้อยใช่ไหม เทียบกับเงินเฟ้อของโลกเงินเฟ้อของโลกเป็นละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ไม่รวมประเทศด้อยพัฒนาที่เงินเฟ้อเยอะแยะที่พิมพ์แบงก์มาใช้ไม่รวมแล้วนะเงินเฟ้อสหรัฐญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ทั้งหลายอะนะ ค่าเงินเราก็ต้องแข็ง พอค่าเงินแข็งปุ๊บไอ้ของมันก็ขายไม่ได้ ของขายไม่ได้มันก็ไม่มีกำไรมาลงทุนเทคโนโลยีใหม่ ก็ขาดทุน ขาดทุนก็ล้าหลังอ่ะ จริงๆแล้วประเทศเล็กๆอย่างไทยนะควรเปิดตลาด สินค้านำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ทุกๆชาติของโลกเลย ใช่ไหม เพราะว่าประชาชนคุณอ่ะจะได้ของที่ถูกที่สุดดีที่สุด ของโลกมาใช้ใช่ไหม แล้วคุณก็ผลิตของไม่กี่อย่างไปขาย ประเทศคุณคุณถึงจะร่ำรวยขึ้นมาใช่ไหมไม่ใช่คุณทำของแข่งกับโลก แล้วคุณทำไม่สู้ไม่ได้อะ ต้นทุนแพงอ่ะ คุณก็ไม่มีกำลังไปผลิตของที่คุณทำได้ดีแล้วไปขายทั่วโลกใช่ไหม ซึ่งประเทศที่เจริญมาหรือไทยที่เจริญสมัยก่อนนี้ก็ทำอย่างนี้ แต่นี้เดี๋ยวนี้ความคิดปรัชญาทางเศรษฐศาสตร์มันหายไป เป็นเพราะว่า คนที่ไปบริหารประเทศส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ พูดให้ตรงๆคือถ้า มีคนรู้อยู่ นับคนได้อะ ผมว่าไม่ไม่ถึงห้าคนอ่ะ <laughs> นี่ก็มีปัญหาผู้นำประเทศไปดูแลความมั่นคงความอะไรต่างๆอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมนี่ก็เป็นปัญหา พอมาถึงตรงเนี้ยคุณก็ต้องแก้ไขเนี่ยแล้วประเทศคุณถึงเจริญเติบโตได้การการความความเชื่อมั่นนะ ประเทศคุณต้องมีอนาคต เอาหลักเอาทีละอันก็โยงไปแล้ว คนจะกลับมาเชื่อมั่นคุณรวมทั้งคนในชาติคุณด้วยนะ ประเทศต้องมีอนาคต แต่นี้ประเทศจะมีอนาคตได้ก็ต่อเมื่อประเทศมีฐานะดีเร็วขึ้น ก็คือความเจริญเติบโตของชาติเนี่ยเพิ่มเร็วขึ้น ภาษาอังกฤษเรียก จี ดี พี growth อะ ให้เงินเฟ้อของเราเท่าๆเงินเฟ้อโลก ต่อปีตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่นี้วิธีการคุณก็ต้องเพิ่มปริมาณเงิน เพราะว่าปริมาณเงินคือน้ำในบ่อปลามีปลาอยู่ คือคือน้ำมันน้อยอ่ะปลามันไปกองอยู่ก้นบ่อแล้ว แล้วมันก็ผอมหมดฮะ มัน มันชนกันเองหมด คุณเติมน้ำไปปลาโตขึ้นเลยนะ ยังไม่ให้อาหารเลยนะ ปลาโตขึ้นเลยนะ หลักการคือเติมน้ำในบ่อปลาให้มันเต็มบ่อไม่ให้ล้น ไอ้ไอ้มันเคยล้นนะ สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อ่ะ ซึ่งตอนนั้นทำให้แบงก์ชาติ คนแบงก์ชาติทั้งหมดกลัวมาถึงวันนี้ ปล่อยน้ำเหลือ ประมาณสัก สามในสี่ของบ่อ ประเทศก็ไม่เจริญนะฮะ ประเทศอื่นๆเนี่ย เขากำหนดเป้าหมายอัตราแลกเปลี่ยนอ่ะ สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ย เขาอัตราแลกเปลี่ยนแข็งค่าได้อะนะ ผมยกตัวอย่างของเราก็กัน สมมติว่า ผมปรับอัตราแลกเปลี่ยนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้เราส่งออก สิบ ล้านล้านนะบาทนะ คือได้ดอลลาร์มาแล้วแลกได้ สิบ ล้านล้านบาท นี่ยังไม่เกี่ยวภาษีทำนะ ถ้าผมปรับค่าเงินลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้เงินบาทอีก หนึ่งล้านล้านใช่ไหม ถูกไหม เพราะว่าดอลลาร์มันเท่าเก่าที่ได้มาแล้ว ตอนนี้แลกได้ สิบ ล้านล้าน ผมปรับ อัตราแลกเปลี่ยนไปจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบห้า เงี้ย นะ ผมก็จะได้เงินบาท แต่ละคนที่ถือดอลลาร์อยู่อ่ะ มันจะได้เงินบาทโดยรวมอีก หนึ่งล้านล้านอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาประเทศมันก็ต้องรวยขึ้นมาอีก หนึ่งล้านล้านเนี่ย เพราะไอ้ไอ้ตัวส่งออกนี่มันไปบวกเข้าไปตรงๆกับ จี ดี พี เลย นะ มันดีกว่าเราไปหาโครงการอะไรต่างๆมาทำอ่ะ ไอ้นั่นเขาเรียกทางด้าน supply อ่ะ ทำโครงการนู่นโครงการนี้ อันเนี้ย ผมก็อยากฝาก ไว้ว่าการใช้นโยบายการคลังฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้ผลหรอก เพราะว่ามันเกิดภาษาอังกฤษนะเรียก crowding out อ่ะ มันเกิดการทดแทนกัน เพราะว่าเงินคุณไม่ได้สร้างขึ้นมาเฉยๆเนี่ย เงินคุณต้องไปเอาจาก ภาคเอกชนและประชาชนมาทำไอ้ตัวเนี้ย แล้วคุณต้องระวังคอร์รัปชันด้วย นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนโยบาย อัตราแลกเปลี่ยนอ่ะสำคัญที่สุดมีผลต่อ ความเจริญรุ่งเรืองของชาติประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ควรไปคิดอ่ะ แต่นี้บางบาง บางบางท่านไม่ได้รู้เรื่อง เขาเรียกอันนี้เขาเรียก macro economic ลึกซึ้ง มันเป็นปรัชญา มันไม่ใช่คิดตรงๆอ่ะ มันไม่คิดเป็นชิ้นๆอ่ะว่าโอ้ ไอ้อย่างบ้านไม่เจริญมันยังคิดแบบบริษัทได้ ก็คือว่าเอ้ยคุณทำไอ้นี่ใหม่ไอ้นั่นใหม่เดี๋ยวคุณจะเจริญนะนั่นเขาเรียกว่าบริหาร ธุรกิจแล้ว บริหารปลาตัวหนึ่งในบ่อน้ำ แต่การบริหารเศรษฐกิจเนี่ยบริหารน้ำในบ่อปลา ให้น้ำมันมีเหมาะสม ให้ปลาเติบโตได้ อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดเรื่องนี้ครับ